เบียร์เดอะวอยซ์ยอดผู้ติดตาม IG ลดลงกว่า 100,000 ล่าสุดออกมาขอโทษเพื่อจบดราม่าแล้วครับทำเอาไม่ได้หลับไม่ได้นอนต่อเนื่องกันมาหลายวันเรียกว่าตั้งแต่ปลายปีมาแล้วนะครับสำหรับมหากาพย์ดราม่าเบียร์เดอะวอยซ์และดูเหมือนว่าดราม่าในครั้งนี้ หลายๆ คนจะไปเห็นอกเห็นใจทางฝั่งของแอนนี่มากกว่าครับเนื่องจากว่าการออกมาเคลื่อนไหวหรือว่าโพสต์ของเบียร์ในแต่ละครั้งนั้น อาจจะไปสร้างความไม่พอใจให้กับหลาย ๆ คนได้ โดยเฉพาะการออกมาไลฟ์ชี้แจงปมดราม่าเบียร์บอกว่าจะไปบังคับให้ใครชอบหรือไม่ชอบเธอไม่ได้แต่หากใครไม่ชอบก็เลิกติดตามกันไปเลย ซึ่งตรงนี้เองทำให้ยอดผู้ติดตามบน IG หรือว่า Instagram ของเธอนั้น ลดลงจาก 1.3 ล้านมาอยู่ที่ 1.2 ล้าน หายไปกว่า 100,000 ผู้ติดตามเลยทีเดียวครับ รวมไปถึงการออกมาโพสต์ตอบโต้ล่าสุดจากข้อความว่าน่ารักมากค่ะ ที่เธอบอกว่าไม่ได้หมายถึงใครไม่ต้องร้อนตัว ผู้ชายแบบนี้น่ารำคาญมากๆ ยิ่งที่จะไปทำให้หลายคนมองว่าดราม่านี้คงจะเป็นซีรีส์อีกยาว แต่ล่าสุดเบียร์เดอะวอยซ์ได้ออกมาปิดจบดราม่านี้ด้วยตัวของเธอเองแล้วล่ะครับ เพราะว่าเมื่อกลางดึกของวันที่ 5 มกราคมที่ผ่านมา เธอได้ออกมาโพสต์ขอโทษในเรื่องนี้แล้ว โดยเบียร์เดอะวอยซ์ได้โพสต์เอาไว้ว่า ขอโทษนะคะที่ทำให้ทุกคนไม่ได้นอนมาหลายวัน เบียร์ผิดเองในทุกๆอย่างที่เกิดขึ้น ขอโทษทุกคนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ ขอเวลาเบียร์อยู่ทบทวนตัวเอง และปรับปรุงตัวให้ดีขึ้นกว่านี้ ขอโทษนะคะ และเธอยังได้ไปคอมเมนต์ใต้โพสต์เพิ่มเติมด้วยครับว่า เอาน้ำแข็งโปะจะช่วยให้ตาหายคล้ำนะคะ เบียร์อาจไปทำร้ายใครก็ขอโทษจริง ๆ ค่ะ เบียร์เองก็โดนทำร้ายมาเช่นกัน ไม่ต่างจากใคร ถ้าใครจะซ้ำเติม เบียร์ขอไม่สนแล้วจริง ๆ เบียร์ขอให้ทุกคนใช้ชีวิตให้มีความสุขในทุกๆวันนะคะ อย่าเข้าใจผิดว่าโดนทำร้ายมาต้องทำคนอื่นต่อนะคะ ไม่ใช่แบบนั้นค่ะ เบียร์หมายถึงทุกคนที่เกี่ยวข้องก็บอบช้ำกันมามากพอแล้วค่ะ ซึ่งหลังจากที่เธอได้โพสต์ออกไป มีแฟนๆ บางส่วนได้เข้ามาให้กำลังใจและบอกว่าพร้อมที่จะให้อภัยเธอ รวมถึงเพจเจ้าคุณพระโรส ได้เข้ามาคอมเมนต์ถามว่าเราได้อะไรจาก 6-7 วันนี้ พร้อมกับโชว์หลักฐานว่าเป็นแฟนตัวยงของเพจเบียร์เดอะวอยซ์ด้วย และยังได้ขอบคุณเบียร์เป็นการปิดท้ายด้วยครับ